เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีมิรักแฟนเกม GTA V ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GTA V นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวรถLamborghini Huracan Evo นะครับบวกกับสอนวิธีลงด้วยนะครับว่ามันลงยังไงนะครับบอกเลยว่าขั้นตอนการลงเนี่ยมันง่ายแสนง่ายเลยนะครับก่อนที่ผมจะไปสอนลงเดี๋ยวมารีวิวรถคร่าวๆให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมไปขึ้นรถครับ เฮ้ยเปิดประตู ปิด อ๋อเฮ้ยสวยมากเลยนะ เออยังสวยอ่ะเฮ้ยไป นี่ รถราคาหลายสิบล้านครับมันต้องทำได้มากกว่าขี่นะครับผม มันต้องเอ้ย เดี๋ยวดูภายในก่อน อ๋อเฮ้ยโมเดลโอเคนะ โหไมล์ก็ขึ้นนะครับ น้ำมันก็จะหมด อะไรเนี่ย รถยังแพงนะครับผม น้ำมันจะหมดเชยบัดดิ ไปครับ
Nope.
โอ้ เฮ้ย อย่างแรงอ่ะ เฟี้ยวเงาะมากครับผมตอนนี้ เฮ้ย โหมีไฟออกท่อนะ ไม่ธรรมดานะครับผม อ๋อดิเฮ้ย เจ๋งอ่ะเฮ้ย ดูดิ แบบ ช่วงแบบเทอร์โบมันตัดแบบปัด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 อย่างนี้เลยนะ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เรื่องว่ะ ไปครับตอนนี้230 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเอาไปเข้าอู่ดีกว่าไปแต่งกันดีกว่าครับผมไป โย่ ค่าไหม เอาละครับเพื่อนตอนนี้เราก็มาถึงอู่ช่างสนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะรถเข้าไปแต่งกันดีกว่าครับผม ช่างสนเปิดให้เราหน่อยโอเค ไปแต่งกันเลยครับลุย แล้วครับเพื่อนตอนนี้ผมก็ทำการแต่งเจ้า Lamborghini Evo นะครับเสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือผมไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะก็แค่แต่งเครื่องให้มันสุดแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ โหลดให้มันเตี้ยลงแค่นั้นเองครับผมไป ขับกันนะครับผมดูว่าจะแรงขนาดไหนนะครับผมโอเคไปแล้ว โอ้โห ดูดิแม่งเร่ง200ยังเกียร์ จากศูนย์น่ะ จากศูนย์เร่งถึงกี่วิวะ เอ้ย1 2 3 4โอ้โห เร่ง0ถึง100ใน2วิเนี่ยมั้ง สุดยอดนะครับผมแรงแรงจริงครับผม โอเคครับมาเฮ้ยหลบหลบหลบ250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้นะครับผม เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเบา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  เอาละครับเพื่อนตอนนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการลง mod แล้วนะ ขั้นตอนการลง mod เนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยุ่งยากนะครับแต่ก่อนที่เราจะลงนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยต้องลง mod พื้นฐานให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมเช่น ScriptHookV นะครับ scripthook.net นะครับผม Game Config เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมเนี่ยสอนลงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมจะมาสอนลงให้นะครับผมส่วนวันนี้ผมจะมาสอนลงแค่เจ้าตัว mod รถ Lamborghini Evo เฉยๆนะครับโอเค อย่างแรกเลยครับเราไปดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมคือตัวนี้นะ เนี่ยนะครับผมกดดาวน์โหลดมาเลยนะครับ กดดาวน์โหลด แล้วกดตรงนี้หนึ่งทีนะกดไปเลยเนี่ยกดปะมันก็จะได้ตัวนี้เห็นปะ ได้ตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้แล้วก็ลากลงมานะครับผม มันก็จะอยู่หน้าจอเราตรงนี้นะเห็นปะ จากนั้นเรากดแตกไฟล์นะครับผม แตกไฟล์เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้ลบออกไปเลยนะไม่มีอะไรแล้วนะลบออกไปเลยนะครับเราจะเหลือแค่ตัวนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้ทำการเปิด OpenIV ขึ้นมานะครับ กดไปที่ Windows นะครับ Windows รอสักครู่นะครับเปิดไปที่ Windows จากนั้นกด Edit Mode ย้ำนะครับ Edit Mode 1 ครั้งนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ลง mod พื้นฐานเนี่ยเพื่อนๆจะยังไม่มี mod โฟลเดอร์ mod กับโฟลเดอร์สคริปต์นะครับเพื่อนๆต้องไป ลงให้เรียบร้อยก่อนนะ จากนั้นนะครับผมก็เข้าไปที่ mod นะครับ เข้าไปที่อัปเดตนะครับผม 6x64 นะครับผมแล้วก็ DLC Pack นะครับจากนั้นค้างหน้านี้ไว้ก่อนนะครับผม ปิดหน้านี้ไปก่อนนะครับ พับเก็บไปก่อนโอเคจากนั้นเปิดโฟลเดอร์เกมโฟลเดอร์ mod ขึ้นมานะครับดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม มันมีแค่3ตัวนี้นะครับก็ดูก่อนนะครับมันมีREADME นะครับดูก่อน โอเคไม่มีอะไรก็มีแค่ตัวเสกชื่อรถนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับ เพื่อนๆเห็นโฟลเดอร์ตรงนี้ไหมสำคัญมากนะนะครับเพื่อนๆกด Ctrl C Copy ตรงนี้นะครับ Copy Huracan Evo ไปนะครับจากนั้น พับเก็บไปก่อนเปิด OpenIV ขึ้นมาครับ แล้วก็กด คลิกขวาครับผมตรงนะขอยืดก่อนนะครับคลิกขวา แล้วก็โฟลเดอร์นะครับจากนั้นให้เรา วาง กดวางลงไปเลยนะครับเป็นชื่อโฟลเดอร์ Huracan Evo นะครับจากนั้นกดโอเคไปนะครับมันก็จะได้โฟลเดอร์ตรงนี้มาเห็นไหม จากนั้นกดคลิกเข้าไป ถ้าเพื่อนๆทำครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่มีตัวนี้นะอันนี้คือผมลงไปแล้วไง จากนั้นเราก็ เปิดโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากตัว dlc.rpf เนี่ยลงมามันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ จากนั้นตัวเองให้เพื่อนๆเนี่ยย้อนกลับมานะครับตอนนี้แล้วกด เฮ้ย OpenIV แป๊บนึงกด OpenIV มานะครับผม จากนั้นกดไปที่ mod นะครับผมเข้ามาที่ mod นะ อัปเดตนะครับ update.rpf common นะครับผม แล้วก็ data นะครับ กด edit อีกครั้งหนึ่งเพื่อความชัวร์นะครับ ผมจะกดอย่างนี้ทุกครั้งนะครับให้มันชัวร์นะครับผม จากนั้นคลิกขวาที่ DLC list นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมปิดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ให้เพื่อนเข้าใจนะครับผม เลื่อนลงมานะครับหาคำว่า DLC list ตรงนี้เห็นไหมคลิกขวาเท่านั้นนะครับ กด edit จากนั้นเลื่อนลงมา ข้างล่างนะครับผม เห็นไหมมันก็แล้วก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์ที่เราโหลดตัว mod มานะ แล้วก็ไป copy ตรงนี้เห็นไหม copy link เนี่ย copy control C นะครับผม แล้วกดปิดปิด แล้วกด enter แล้วกดวาง ย้ำนะครับว่าช่องเนี่ยนะครับผมแถวเนี่ยต้องตรงกันทุกแถวนะครับ ถ้าไม่ตรงมันเสกไม่ติดนะครับผม โอเค จากนั้นเรากดเซฟได้เลยนะครับผม แล้วเราไปดูกันในเกมกัน เอาละเพื่อนตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วเดี๋ยวเราจะมาเสกรถกันนะครับผมดูด้วยว่ามันติดหรือเปล่านะครับผมโอเคครับไปเสกรถกันดีกว่าครับกด F5 นะครับผม โอเค จากนั้นเราไปที่ตรงนี้นะ นี่ อย่าลืมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ลง mod พื้นฐานเนี่ย เพื่อนๆยังไม่มี add-on ตัวนี้นะ เพื่อนๆต้องมาลง mod พื้นฐานให้ครบนะครับผมโอเค ย้ำให้ครบทุกตัวนะครับผม จากนั้นกดมานะครับแล้วกดมาตรง search อะไรอะตรงเนี้ยบรรทัดที่2นะครับแล้วกดเข้าไปแล้วก็บรรทัดที่2นะครับนี่ตรงนี้แล้วกด ชื่อรถเลยครับผม Huracan นะครับเดี๋ยวเจอแล้ว Huracan EVO นะครับกด enter มา จากนั้นมันก็จะมาแล้วนะครับผม แล้วเราขึ้นรถไป เป็นไงสวยไหมสวยนะ แจ่มอ่ะ ผมไปครับลองขับดูอ๋อ เป็นไงบ้างครับผมก็ โอเคนะไม่น่ายากนะครับผมเพื่อนก็ไปลองทำกันดูนะ เฮ้ยโอ้ ครับผมสำหรับ mod ภาพสวยก็ควันวีนะครับผมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับผม เฮ้ยเฮ้ย โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า EVO Huracan คันนี้ครับถ้าเพื่อนชอบไปลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปโก้